สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบเก้า เดือนหนึ่งกันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ มีหมอกทึบช่วงเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ด ถึง สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ด และสภาพอากาศฝนตกธรรมดาช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้า ถึง ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมนะครับผม สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพอากาศหมอกทึบกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย เดี๋ยวเราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันเลยครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดานะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้ายมาดูในสภาพอากาศหมอกทึบกันเลยครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย